คุณป้าจิตมีปัญหาหลอดเลือดหัวใจตีบเหรอครับ
ค่ะ
ตอนที่เป็นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนที่เป็นประมาณ70กว่าแล้วค่ะ
70กว่าปัจจุบันนี้79
9ค่ะ
79ตอนที่เป็นเนี่ยทราบหรือมีสาเหตุอะไรไหมฮะ
ก็
มีอาการอะไรยังไง
มันมีอาการเหนื่อยค่ะ มีอาการเหนื่อย แล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นโรคหัวใจมา
อืม
ประมาณหลายปี
แต่ไม่รู้มาก่อน
รู้ค่ะรู้
อ๋อรู้มาก่อน
ค่ะรู้ แล้วก็รักษากินยามาเรื่อย
มีโรคอื่นไหมครับ
ๆมีค่ะเพราะเรา
มีหัวใจแล้วก็มี
นอนไม่หลับ
ความดันอ๋อมีนอนไม่หลับอีก
นอนไม่หลับ
อืม
แล้วก็ ทานไม่ค่อยได้หรอกทานไม่ก๋วยเตี๋ยวห่อหนึ่งเนี่ยทานครึ่งเดียว
อุ้ยก็ดีสิฮะ ประหยัดดีฮะ
<laughs> ทานได้ครึ่งเดียวเพราะ
อ๋อทานไม่หมด
มันทานไม่หมดอ่ะ
อืมอืม
มันทานลงไปแล้วมันก็แน่น
อืมอ๋อมันจะแน่น
อ่า มันแน่นมันทานไม่ลง
ไม่ย่อยว่างั้น
อ่า
อ๋อฮะ
มันทานไม่ลงเลย
แล้วยังมีอาการโรคอื่นอีกไหมฮะ
ก็
มีหัวใจละมีความดันละ ทานอาหารไม่ค่อยได้
ทานอาหารไม่ได้แล้วก็เราก็ท้องผูก
เหนื่อยง่าย มีท้องผูกด้วย
ท้องผูกด้วย
โอ้ทานยังไม่ค่อยได้แล้วยังจะผูกอีก
อ่า
เออ
<laughs> ท้องผูกด้วย
ครับอาจารย์ครับอาการเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นอาการของผู้สูงวัยถูกไหมครับอาจารย์อภัยครับ
ค่ะก็ส่วนหนึ่งก็มาจากอายุค่ะถ้าสูงวัยไปอะไรมันก็ต้องเสื่อมไปตามวัย
อืม อย่างหัวใจเนี่ยฮะอย่างหัวใจที่เขาบอกเป็นโรคหัวใจเนี่ย
ใช่ไหมฮะ โรคหัวใจที่บอกเป็นโรคหัวใจน่ะก็คือว่าเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอนั่นแหละค่ะก็คือ
อืม
หลอดเลือดตีบตันนั่นแหละ
อืม
เนื่องจากสูงอายุเนี่ยความยืดหยุ่นของหลอดเลือดมันก็จะลดลงไงคะ
ครับ
ถ้าความยืดหยุ่นลดลงเนี่ยไอ้พลักจากไขมันเนี่ยมันก็ไปเกาะได้
ตะกอน
ค่ะมันเป็นพลักค่ะเขาเรียกเป็นพลักเป็น
อ่า อืม
ไปเกาะเป็นตะกันค่ะเป็นตะกันมากกว่าค่ะ
ตะกรันอ่าใช่ ดีไม่ใช่ตะการนะฮะ
<laughs> งั้นก็คุณต้นละ
ตะการน่ากลัวกว่าตะกันอีกนะ
พอมันไปเกาะหลอดเลือดมันก็ทำให้การไหลของเลือดเป็นไปได้ยากใช่ไหมฮะมันก็ตีบลง
ครับ เส้นเลือดก็ไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้
อ่า ฮะก็หัวใจก็ทำงานได้ไม่ดีเพราะฉะนั้น ศัพท์ทางการแพทย์เนี่ย จริงๆเขาจะเรียกว่าโรคหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจตีบตัน
อืม
คือมันเป็น coronary heart disease เนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ชาวบ้านก็อาจจะเรียก โรคหัวใจ
อ๋อรวมๆกันก็จะเรียกโรคหัวใจ
ง่ายๆ ค่ะ อันนี้เนื่องจากคุณป้าเป็นความดันด้วยใช่ไหมฮะจากการที่ความดันสูงเนี่ย
ครับ
ไม่ความดันต่ำ
มาทีหลัง
อ๋อเป็นต่ำ
ความดันต่ำ
อ๋อเป็นความดันต่ำเหรอฮะอ๋อความดันต่ำ
ค่ะ แล้วแต่ หมอให้ยามาบอกให้คุมความดันให้เสมอ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าผู้หญิงหลายคนก็เป็นความดันต่ำ
อืม ครับครับจากอาการนี้ก็คือให้ยา
นะคะ ก็ให้ยาเพื่อที่ทำให้หลอดเลือดมันมีความยืดหยุ่นแล้วก็เลือดไปเลี้ยงได้ดี
คือถ้ายังอยากจะมีชีวิตอยู่ต้องทานยาตัวนี้ไปตลอด
ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆความดันต่ำถ้าไม่มากนักมันไม่ใช่อันตรายอย่าง
อืม ไม่ฮะหมายถึงว่าหัวใจอะฮะอาจารย์
เม็ดหนึ่งทานสี่
อ๋อถ้าหัวใจ
เสี้ย
ยาขยายหลอดเลือดนี่ต้องทานค่ะ
ต้องทานไปตลอด
ต้องทานค่ะ
เออ
แล้วถ้าเกิดมีอาการแบบกระทันหันก็ต้องใช้ยาอมใต้ลิ้น
นั่นสิครับยาอมใต้ลิ้นจะไปช่วยอะไรฮะ
ยาอมใต้ลิ้นเป็นยาขยายหลอดเลือดค่ะ แล้วก็มันจะออกฤทธิ์ได้เร็วเนื่องจากหลอดเลือดที่ใต้ลิ้นเนี่ยมันไม่ผ่านมันตรงไปที่หัวใจเลย
อืม อืมอืม
นะคะมันจะเข้าสู่หัวใจเลยเพราะฉะนั้นมันก็ไปขยายหลอดเลือดได้เร็ว
อ๋อ อ่าฮะอันนี้อาจจะเป็นความรู้สำหรับคนที่ดูแลหรืออยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคหัวใจว่าถ้าเกิดท่านมีพกยาอะไรไว้ในกระเป๋าเสื้อนั่นก็คือยาอมใต้ลิ้น
ส่วนใหญ่แล้วหมอมักจะให้บัตรนะคะ บัตรเช่นถ้าเราเกิดแบบช็อกกระทันหัน
อืม
มันจะมีบัตรอันเนี้ยคู่กับยา
ครับ
ติดตัวเราไป
อืม
แล้วก็จะบอกวิธีใช้ว่าให้เอาสอดเข้าใต้ลิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วใครตัดสินใจหรือใครแนะนำให้รู้จักกับบิมฮะ
ก็ดูทีวีแล้วค่ะ
อืม
ดูทีวีก็เปิดทีวีดูแล้วก็ เห็นมีคนเขาอยู่เชียงใหม่อ่ะมาออกรายการ
ครับ
ที่จริงสนใจที่ตัวหนาวมากกว่า
คุณป้าใกล้ๆเอาไมค์ใกล้ๆปาก
เออเขาออกรายการว่าหนาวใช่ไหม
ครับ
เขาบอกเขาอยู่เชียงใหม่หน้าหนาวอยู่เชียงใหม่ไม่ได้ ต้องลงมาอยู่กรุงเทพ
อืม อืมฮึ
ฉันก็เลยสนใจว่าเราก็หนาวอ่ะเขาเปิดแอร์25ฉันต้องใส่เสื้อ2ตัว
อ๋อมีอาการหนาวสั่นด้วย
ค่ะมีอาการหนาวด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็เลยสนใจตัวนี้
คือจริงๆอยากหายหนาวเหรอฮะ
อย่าเพราะ เปิดแอร์25นี่เราก็หนาวน่าดูเลยแหละหนาวจริงๆ
อ๋อจริงๆหาหนุ่มๆสักคนกอดนะฮะ หายนะฮะ <laughs> ก็เลยลองศึกษา
เลยสนใจ โทรศัพท์จดเบอร์โทรศัพท์โทรศัพท์หา
ไม่ได้คิดถึงโรคหัวใจอะไรที่ไม่มีเรี่ยวมีแรงไม่เกี่ยวเลย
มันไม่ได้สนใจด้วยโรคหัวใจเลย
อืมอืม
พอเราทานแล้ว ที่ครั้งแรกทานเม็ดเดียวนะ
ช่วงไหนฮะตอน
ทานวันละเม็ดเดียว
เอาวันละ1 เม็ดอืม
แล้วก็ทานหมดกระปุกหนึ่ง
กระปุกแรก
ไม่รู้ผล
ไม่รู้สึกอะไร
แล้วก็จะครั้งก็มาทานต่อแล้วก็ทานสองเม็ด
เช้าเม็ด
สอง ไม่ ทานทั้ง2 เม็ดครั้งเดียวเลยก่อนนอน
อ๋อวันหนึ่ง2 เม็ดก่อนนอน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็
แล้ว
ทานไปอีก2กระปุก
อีกสองกระปุก
เท่าเป็น3กระปุกนะก็รู้สึกว่าดีขึ้นอ่ะ
ก็เกือบ เกือบ3 เดือน
เกือบ3 เดือน
เกือบ3 เดือนรู้สึกอะไรฮะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นอ่ะรู้สึกว่าแข็งแรงไม่เหนื่อยเหนื่อยน้อยลง
ยังหนาวไหมฮะ
ก็ยังเก่า
<laughs> เพราะเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายด้วยว่าทำไมคุณป้ายังรู้สึกเหมือนกับยังมีอาการที่เนี่ยแต่รู้สึกมีเรี่ยวมีแรงขึ้น
เออ รู้สึกดีขึ้นรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น
อืม
ทีนี้ไปตลาดไม่ต้องใช้ไม้เท้า
อืม คิดไปเองเหรอฮะ
เออ จริงอ่ะแล้วขานี่ก็ไม่
เออ
ขานะก็มีแรงขึ้นอ่ะแล้วไม่ต้องใช้ไม้เท้าอ่ะอ๋อ
<laughs> ขามีเรี่ยวมีแรงขึ้น เสร็จแล้วอย่างอื่นนะหัวใจเป็นไงบ้าง
หัวใจก็มัน คล้ายๆว่าเราก็ดีอ่ะดีมากเลย
ใครบอกว่าดี
เพราะว่ามันไม่เหนื่อยไงมันเหนื่อยน้อยลง
อ๋อคืออาการเหนื่อยน้อยลง
เออมันเหนื่อยน้อยลง
เป็นเพราะยาไหม
อ้อ ไม่ใช่เพราะยาค่ะเพราะบินค่ะ
อื
เออกินตัวนี้แล้วมันเหนื่อยน้อยลงแล้วก็เลย
ม
เออ รู้สึกดีมากก็ ไปหาพี่สาว
ครับ
แล้วหลานตะไคร้ก็บอก ไอ้ไปทำอะไรมา
อืม
โอ้รู้สึกหน้าตาดีขึ้นเยอะเลย
อ่าฮะ
ว่าบางทีไปนะเขาเห็นโทรมบอกโอ้ยทำไมโทรมมาก
ครับ
แล้ววันนั้นไปเขาบอกโอ้ยไอ้ทำไมดีมากอ่ะ
อืม
ดูหน้าตาดีขึ้น ฉันก็แนะนำบอกฉันกินตัวเนี้ยตัวบินเนี่ย
นะครับ อืม อืม ก็เลยรู้สึกดีก็เลยบอกต่อกับคนอื่นนะครับเดี๋ยวผมถามอาจารย์พิเชษฐ์นิดหนึ่งครับอาจารย์ครับจากอาการที่ป้าจิตเป็น
อ่า อ่า
ทานวันละ1 เม็ด1 เดือนประมาณ1 เดือนผ่านไปไม่ดีขึ้น เดือนที่2เดือนที่3ถึงค่อยรู้สึกดีขึ้นแล้วก็มีเรี่ยวมีแรงขึ้นเป็นเพราะอะไรครับ
คือจริงๆ1เม็ดมันก็น่าจะกำลังทำงาน แต่มันไม่ได้ทำให้ สภาพเดิมซึ่งเคยเสื่อมเนี่ย มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พอเพิ่มเข้ามามันก็เลยทำให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ
หากมีการใช้เม็ดหนึ่งต่อเนื่องไปเรื่อยๆเป็นระยะเวลา2เท่ามันก็อาจจะเห็นผล
อืม
แต่ถ้าใช้2เม็ดมันก็จะย่นเวลาลงมานะครับ
อืม
ที่ชัดๆก็คือว่า ตะกัน ที่ไปเกาะอยู่ในเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจจะลดลงนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะมี สารตัวหนึ่งเรียกว่า GM-1 นะครับอยู่ในนั้น งานวิจัยของเราซึ่งทำโดย รองศาสตราจารย์ดร.วิราวัลย์สมัยที่ยังเป็น นักวิจัยอยู่ ก็พบว่า GM-1 เนี่ยมันสามารถไปหยุด LDL cholesterol oxidation ซึ่งทำให้เกิดตะกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะป้องกันไม่ให้เกิดพลาคนะครับคือตะกันเพราะฉะนั้น
อ๋อ ครับ
หลอดเลือดมันก็จะมีเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น
อืม
นอกจากนี้ครับองค์ประกอบหนึ่งในสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยมีคุณสมบัติในการขยายหลอดเลือดเล็กน้อยนะฮะ
อืม
มันก็เลยทำให้เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยมีเลือดไหลไปเลี้ยงคล่องขึ้น อาการเหนื่อยก็จะหายไปนะค่อนข้างจะชัดนะครับ
แต่สารที่อาจารย์ว่าไปเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็น GM-1 พวกนี้ก็คือเป็นสารที่สกัดมาจาก
คือธรรมชาตินี่เองนะครับ
ไอ้มังคุดฝรั่ง
คือเราพูดไปตรงนี้ปุ๊บทุกคนก็บอกมันยาหรือเปล่า
อ่า
จริงๆเรากินของพวกนี้ไปหลายชั่วคนแล้วแหละ
ครับ
ถ้าหากว่าพวกนี้เป็นยาเราก็กินยาเข้าไปเยอะมากแล้ว <laughs> คือเรา
คือมันคือผลไม้อะนะฮะ
ก็คือว่าเนื่องจากว่ามันกินเข้าไปโดยที่ไม่คิดว่ายาแล้วก็ไม่มีใครศึกษามัน
ครับ
พอเราศึกษามันก็มันมีฤทธิ์อย่างนี้คนก็เอ๊ะมันเป็นยาหรือเปล่า
อืม
แต่จริงๆเรากินมันต้องไม่รู้เท่าไหร่แล้วล่ะนะฮะ
คือมันเป็นการศึกษาแบบย้อนกลับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็ตามหลักของ ฮิปโปเครติสนะสมัยเมื่อ
ครับ
2,500 ปี ปราชญ์ชาวกรีกคนนี้เขาบอกว่า let food be thy
อืม
medicine
อือฮึ
นะ ให้อาหารเป็นยาของท่าน
ครับ
นะครับคือขณะนี้การกินอาหารแล้วก็ทำให้ดีขึ้น
อืม
เราก็มาศึกษาว่าทำไมถึงทำให้ดีขึ้นสารแต่ละตัวมีฤทธิ์อย่างไรกับร่างกายแล้วเราก็บอกถึงกลไกการทำงานที่เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษากลไกการทำงานของยา
ครับ
ก่อนที่เอาไปใช้กับคน
อืม
เราย้อนเนี่ยมาฮะเห็นไหมล่ะเราย้
เป็นกระบวนการศึกษาแบบย้อนกลับอะนะฮะ
อนกลับ
เออ
ถ้าคิดบอกว่าจากฉลาดไปโง่หรือเปล่าก็ไม่แน่ <laughs> แต่ที่แน่ๆก็คือว่ามันทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ
คืนสู่ธรรมชาติครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับป้าจิตครับ